สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้นะครับผมก็มี deck มาขายอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการ์ดใบใหม่มั้งฮะกับ Agony นั่นเอง อาจจะไม่ใหม่แต่ผมเพิ่งได้ไง โดย Agony นะครับเป็นการ์ดที่จะเข้า pool 4มั้งหรือ pool 5ไม่แน่ใจอาจจะ pool 4ได้ยินแวบๆเหมือนนะเข้าในร้านค้าโทเค็นวันที่31ตุลานะฮะ มี1จี้2 power ครับกับความสามารถก็คือ หลังจากที่คุณลงการ์ดในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้เนี่ยอยู่ จะรวมการ์ดใบนี้เข้ากับการ์ดใบนั้น งงไหม ก็หมายความว่าเราต้องมี Agony บนบอร์ดก่อนนะทุกกรณี แล้วเราเล่นการ์ดหนึ่งใบลงไปที่ Agony อยู่ปุ๊บไอ้การ์ดใบนั้นเนี่ยจะมารวมร่างกับ Agony เอ้ยต้องบอกว่า Agony ลงกับการ์ดใบนั้น การ์ดใบนั้นก็จะได้ power ของ Agony ไป ไม่ว่า Agony จะมี power เท่าไหร่ก็จะเพิ่มให้การ์ดใบนั้นนั่นแหละ ก็คล้ายๆกับ Hulkbuster แต่ว่าจะกลับกันหน่อย Hulkbuster ต้องลงหลังแต่ Agony ลงก่อนอะไรอย่างนี้นั่นเอง มา deck ในวันนี้นะก็จะเป็น deck Agony กับ Galactus Nimrod ครับผมเป็นแพ็กเกจที่เล่นได้ด้วยกันค่อนข้างดีนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบเลย ใบแรกเป็นอาราน่าครับผมเปิดใช้งานนะบวก2พลังต่อสู้ไปถัดไปแล้วก็ move ขวา ก็ส่วนใหญ่ใน deck นี้จะเอามาเพิ่ม2เฉยๆ move ขวาอาจจะใช้ตามสถานการณ์นิดหน่อย ก็จะเอาอาราน่ามา buff ให้กับใครได้บ้าง ถ้าเราเล่นเป็นแพ็กเกจ Nimrod ก็ต้อง buff Nimrod อยู่แล้ว หรือถ้าเล่นแพ็กเกจ Galactus ก็ buff Symbiote Spider-Man ได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเล่นแพ็กเกจไหน Agony เอา buff จากอาราน่าได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Agony รวมร่างกับใครก็ตามเขาจะบอกให้เหมือนเดิม ต่อมาก็ Agony สามารถรวมร่างเพิ่มพลังให้การ์ดใบถัดไปที่ลงได้ใช่ไหม ก็จะมีแจ่มๆก็คือเล่นกับ Symbiote Spider-Man ครับเพราะว่า Symbiote Spider-Man เล่นกับ Galactus ต่อไปนั่นเองนะ แล้วก็กับ Nimrod ก็ได้ครับเพิ่มพลังให้ Nimrod Nimrod ที่แยกร่างออกมาก็จะได้เบิ่มๆด้วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังให้ตันได้นั่นเองนะประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นนิโกะไม่รู้เป็น drop หนึ่งที่ยืดหยุ่นครับทำอะไรก็ได้นะ จะให้ดีก็จะเป็น จั่ว2ก็ดีเพื่อเล่นหา combo หรือไม่ก็ move ขวาตามสถานการณ์บวก2ให้ Agony ได้ให้ Symbiote ได้ให้ Nimrod ได้ เปลี่ยน role ก็ตามสถานการณ์นะฮะก๊อปปี้ก็ดีก๊อปปี้คาเนตเวนอมมาเล่นต่ออะไรอย่างนี้นะฮะคูณ2ก็เพิ่ม power ตัวเองอันนี้ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ก็ประมาณนี้นิโกะ ต่อมาคาเนตถ้าผมทำลายแล้วก็บวก2ใช่ไหมก็หลักๆเอามาทำลายแค่ Nimrod ครับที่จำเป็นนะคาเนตมีแค่นั้นแหละ ต่อมาฟอร์ดถ้าบวก2ไปถัดไปแน่นอนเหมือนกันกับใบอื่นเหมือนกับอาราน่าหรือ Agony เลยบวก2ให้กับ Agony Symbiote Spider-Man Nimrod แล้วก็ Galactus ครับ เวนอมครับผมเอามาทำลายก็แน่นอนว่าทำลาย Nimrod แน่นอนมีแค่นั้นเลย ต่อชูมาเป็นชูริจะคูณ2ใบถัดไปชูริก็จะคูณ2ให้ Nimrod ครับผมที่เป็นหน้าที่หลักๆนะ Nimrod ชูริเล่นด้วยกันดีมาก ต่อมาใบนี้เป็นใบที่เก่งมากๆใน deck นี้ครับก็คือเกวนพูจะสุ่มการ์ด3ใบแล้วก็บวก2ถูกไหมซึ่งถ้าเราเล่นเป็นแพ็กเกจ Galactus เนี่ยเกวนพูเนี่ยจะมีเป้าให้ buff ได้ก็คือทั้ง Agony Symbiote Spider-Man แล้วก็ Galactus เลยนะฮะ combo เวลาแล้วเราเล่นก็คือสมมติ turn 4เราเกวนพูบนมือเรามี Agony สไปเดอร์แมนแล้วก็ Galactus อยู่เนี่ยเขา buff ปรับปรับปรับ turn 5เรา Agony แล้วก็สวมสไปเดอร์แมนแล้ว turn 6เรา Galactus ปั้มไปเลย power คร่าวๆก็จะเป็นเท่าไหร่ถ้า combo ติดจริงๆแบบเวอร์ๆก็จะเป็น 4ใช่ไหม4บวก9แล้วก็บวก8 4 9 8 17 21อันนี้คือ combo เบาๆถ้าเรา force ไว้ก่อนอะไร มันก็ประมาณเนี้ยเกวนพูจึงเก่งมากนะ deck นี้เพราะว่าเป้า buff มันมีทั้ง Agony สไปเดอร์แมน Galactus เลยหรือว่าถ้าเล่นเป็นแพ็กเกจ Nimrod ก็ buff Nimrod ก็ได้ไม่แย่เหมือนกันลงปักปักปัก Nimrod ก็ใหญ่เหมือนกันฮะ ต่อมาก็ซิมแบบสไปเดอร์แมนเนี่ยจะมา trigger เปิดตัวอีกครั้งแน่นอนว่าเราเอามา combo กับ Galactus ได้นะฮะ อาจจะเล่นกับเกวนพูได้บ้างบางสถานการณ์แต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆนะ ต่อมาก็เป็น Nimrod นะผมเอามาเป็น win condition รองลงมาจาก Galactus ครับผมเพราะว่า Nimrod เนี่ยเมื่อถูกทำลายจะแยกร่างไปใช่ไหมสมมติเราตัด turn 6 Nimrod ที่ลงไว้ก็จะไปเพิ่มพลังให้กับ location ที่ตัดระเบิดไปด้วยหรือว่าเล่นเป็น win condition Nimrod ตรงๆเลยก็ได้ turn 5 Nimrod turn 6จะเป็นอาร์นิมหรือว่าจะเป็นคาร์เนตเวนอมก็ตามสถานการณ์ได้เลยนะฮะ ต่อมาเป็นอาร์นิมโทล่าหน้าที่เดียวของอาร์นิมก็คือทำลาย Nimrod นะเอาแรงๆนะหรือว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะทำลายตัวใหญ่ๆสักใบหนึ่งก็ไม่แย่ฮะอันนี้นะ สุดท้ายก็เป็นการตัดที่ผมระเบิดดาวบึ้มบั้มนะ combo กับ Agony ซีโมสเปนแมนเกวนพูได้ดีมากๆจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูใน gameplay กันซึ่ง gameplay ในวันนี้ผมตัดมาจากไลฟ์นะครับผมใครอยากดูเต็มๆอยากดูเกมที่ซึมบ้างไม่ซึมบ้างก็ไปดูในไลฟ์ย้อนหลังกันได้ แต่ผมตัดมาแค่เกมที่มันไม่ซึมแล้วกันน่าจะได้มันๆกันหน่อยครับผมเอาละก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วเนี่ยไปรับชม gameplay กันได้เลยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม HasaWa ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัยบริการรวดเร็วแบบด่วนจีการตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คนเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามราคาก่อนได้เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงินแต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลยเปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด นี่ไงโกนี่มาแล้วหนึ่ง ถ้าเราไม่เจอคอสโมนะ ก็จะดีมาก เราตัดกลางไม่ได้แล้วหนึ่ง ฟอร์ดเลยแล้วกันครับ ทีหน้าซ้ายซะด้วยเด้ วากาดาขวา โอ้ ปวดหัวเลยนี่ เล่นยังไงดี ยิงโกกลางเหรอ โกขวาไป ผมไม่น่าตัดขวาปะ โอ้เกวนพูสุดยอดครับ เกวนพูขวาแล้วกัน แล้วเดี๋ยว Nimrod ซ้าย ถ้าเกวนพู buff Galactus เยอะๆก็อาจจะ เล่นตัด turn สุดท้ายได้ แต่ถ้าเกวนพู buff Nimrod เยอะก็เล่น Nimrod แทน แต่ถ้าเกวนพู buff คาเนตเนี่ยไม่ควร นะ อย่า buff คาเนตนะ หัวล่อง หัวร่อง แล้วมาแล้วฮะเกวนพูของเรา ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย buff ตัดไป10อยู่นะ แล้วจักเกอร์นอตมันผลักเกวนพูไปซ้ายทำไมแล้ว ทำไมเราจะตัดแล้วมันยากเย็นขนาดนี้วะ เนี่ย ถ้าเกวนพูไม่ ถ้าจักเกอร์นอตไม่ผลักเกวนพูซ้ายอ่ะ turn นี้ผม Symbiote รวมร่าง Agony ป่ะถ้า turn สุดท้ายผม Galactus ได้เลย มันติดแค่เป็นจักเกอร์นอตเลยป่ะ แล้วถ้าเรา Nimrod แล้วเรา turn หน้าเราคาเนตเราคุ้มป่ะ ไม่หนุกเลยเจอจักเกอร์นอตเฉย ต้อง top deck เวนอมอะ turn หน้า เซ็งจักเกอร์นอตแต่ถ้าเกวนพูอยู่กลางผม Symbiote แล้ว turn 6ผมตัดเลยอะ อย่างนี้เราตัดไม่ได้ดิ จุดเทพเวนอมเอาไป จางหอก เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป แล้วเวนอมจริง ไปโลด ไปโลด แล้วจุดเทพเวนอม ไปโลดแล้วเราเปิดก่อนไงเราไม่โดนหมาแน่ๆ ไม่โดนแอโร่ชัวร์ แต่อยากตัดแต่ตัดเท่กว่าเสียดายเลยอะ แม่เกือบได้ตัดเท่ๆแล้ว เขาคิดอยู่ว่าเราคานิดเวนอมเมาเลยใช่ไหม ใช่ครับผมคานิดเวนอมนี่แหละ วืดวืด วับ
เป็นของฉัน
วืดวืด แล้วมีทีกลางไม่น่าจะแรงพอหรือเปล่ากลาง เรียบร้อย นี่ไง แต่เอาจริงมันก็
ชัยชนะ
ต่อให้ไม่ใช่ Agony มันก็แรงได้นะเพราะมันบวก2ให้อ่ะ โอเค อารักหน้าไปก่อนครับ ฟ็อกเซลจิม ผมผ่าน ขอดูเธอหน้านะโอ้โหฮาร์สมัดมาเลย โอเค ผมเล่นยังไงได้ ผมจะตาติดปะ ถ้าสมมุติผมอารักหน้าเธอนี้ปะ ใส่ Agony หรือเราผ่านได้วะ หรือเรา Agony เลยได้ มันไปได้หลายท่า Agony ก่อนนะ รูด โอเค เธอนี้เกวนพูนะ อ่ะฮะ โอ้โหคอมโบเขาตึงแน่เลยวะ เป็นภูขอมันแม่นครับปับปับปับเยี่ยมไปเลย ทีแล้วผมอารักหน้า ลงซิมไบโอดไปรวมกับ Agony แล้วย้ายไปเล่นขวาเธอหน้ากดตัดคมๆได้ปะวะ เป็นฟูบัฟไม่แม่นเท่าไหร่ไงไปลงอานิมกับเวนอมทั้งนั้นนะผมว่าลงซิมไบโอดลง Galactus มันก็เท่อะ แล้วคอมโบอีกฝ่ายคือตัวใหญ่เท่าบ้านเหรอ แต่เราเปิดก่อนนะ อ้าวแล้วรวมร่างกับ Agony ไหมน่ะ รวมเดฟาบ แล้ว ยังไง ผมตัดแล้วกดซิมไบโอดไง เราตัดเราเท่าไหร่19เอาเด็ ถ้าไม่โดนชางชียังไงก็รอดผมบอกเลย คืออีกฝั่งเขาวาดฝันไว้แน่ๆ แต่ผมโดนชางชีหรือเปล่าเรื่องหนึ่ง ช่างขี่ปะเนี่ย ลุกเกตเท่านั้นนะเรียบร้อย นี่มันต้องอย่างนี้ ตัด19 power ใครเอาลง เอาใหม่เอาใหม่ The Hand นะครับโอ้ ขอแจ่มๆได้ไหมเธอหน้า top deck เราตัดไปเกมนึงแล้วรายนี้ พอใจแล้ว เป็นตานอสนะฮะ แอสการ์ด โห หัวปวดเลยเจองี้ โอ้โหไอจินเวนอม turn 2แล้วทานอสจะด้วย พี่แม่นเกินเกตพอร์ทัลมือยังเยอะไม่พออีกเลย โอ้โห ปวดปวดเลย turn 4ผมเป็นภูแน่ๆป่ะ งั้นเราอยากจั่ว ผมเกวนภูกลาง turn นี้ turn หน้านิโกะอีก4อ่ะยังไงก็น่าจะได้จั่วนะ คิดว่านะครับ เกวนภู buff ไปทั้งซิมไบโอตทั้ง Galactus เลย ขอแม่นๆนะครับ เอา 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 อย่างนี้ ผมตัดได้ปะ ถ้าเกมนี้ผมจะตัดผมตัดได้ปะ location ถือว่าเราได้เปรียบอยู่นะ เรา play นี้ turn หน้า Galactus ซ้ายอ่ะชิวๆวะ ขอเปิดก่อนก็พอ บู Marvel ไง แต่หารู้หรือไม่ เปิดใช้งานฮะ เรียบร้อย ตัดเรา21จะแพ้ใครบอกหน่อยสิ เรียบร้อย ปรับ บุมบัมบุมบัม เรียบร้อย
ชัยชนะ
โอ้ Agony เกวนพูมาแจ่มฮะ มินิแลบ แต่อานิมไม่ชอบเท่าไหร่เลย อานิมต้องใส่เพราะว่าเรามาเล่น Nimrod แค่นั้นเลยอะ คุณเจ็ต turn 1อาริเชมโอ้โห เราจะตัดติดปะเนี่ย ผมลงคาเนตเลยปะ ถ้าเพผมจะเล่นตัดชัวร์ turn สุดท้าย ลดเป้าเวนพู ไปเล่นคาเนตเลย ลดเป้าเวนพูนะ วากันดา โอ้โห อากูนี่เก็บไว้อะ บู Marvel turn 3โอ้ my god โอเค เราเป็นภูครับเป็นภูเอาไปทั้งตัด Agony นะ กาด2 ใน 5ปับปับปับ โอเคพี่ลงฟอร์ดซะ2ที เดี๋ยวจะเชื่อวะ ลงฟอร์ดไรประโยชน์ที่สุดเลย เราเปิดหลังอะดิ ปัญหาคือเราตัดติดไหม เราเพย์ฟอร์ Galactus เลยนะ อาธาน่ามาช้าไป ไม่น่าติดป่ะผมว่าเพย์ติดเขาเป็นบ๊อบเป็นอะไรใหญ่ๆแล้วอะ มันก็อะไรออดเป่าฟู่มาจบๆ ไม่น่าติดนะ แต่เขาไม่แนบเราไปดูเราเป็นผู้เล่นที่มีความหวัง เอา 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 <laughs> พวกพูดอลิสแม่นแล้วนะซึ่ง Agony ไปไม่ดึงฟอร์ด แต่ <laughs> ก็โดนตัดอยู่ดีอย่างนั้นเหรอ สนุกดีนะ เล่นตัด ไม่ได้เล่นนานละ แบบชูริไม่ดีสุดๆไปเลยอะ แต่ถ้าเล่นได้เล่น Nimrod ก็น่าจะดีอยู่ ดูก่อนว่าเราต้องเล่น Nimrod หรือไม่ อีกฝ่ายเป็นเด็กซูใช่ไหมเปิดแอดแมนมาแบบนี้ และบิ๊กเฮาส์เป็นอะไรที่แย่มากๆครับ เพราะว่า เราตัดกลางไม่ได้ Nimrod กลางไม่ได้ เดอะฮับก็แย่เหมือนกันเพราะว่าอ้าว 3 4 5 6 7โอ้การ์ดเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมเล่น Agony 2ใบนี้ทางซ้าย แล้วผมเกวนพู turn หน้า จะเบิ่มเบิ่มเลยหรือเปล่า โอ้คาซันด้าเขาก็ใหญ่วะเนี่ยเท่าไหร่12สวบ โอเค ผมเกวนพูปะแล้ว turn 5ผม Nimrod ซ้ายปะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเล่นอะไรเพราะว่าเราตัดไม่ได้แล้วล่ะเห็นปะ เราตัดไม่ได้แน่ๆ อุลบัฟตัดซะ2ที พี่ชาย บัฟซะหน้า Galactus มาก ไอ้บ้าน้อง Nimrod เราไม่โดนบัฟเลยได้ยังไงอะ แต่เราตัดไม่ได้นะผม ยืนยันคำเดิมว่าเราตัดไม่ได้ ผมไป Nimrod ชัวร์กว่านะฮะ โอ้ เอาแล้วแต่เลย จะเล่นกี่ turn แล้วแต่เลย Nimrod ผมตัวเท่าบ้านอ่ะ ผมก็นิโกะดิ นิโกะกลางก๊อปปี้เวนอมมาเล่นปะ แล้ว turn หน้าผมเวนอมกลางอีกใบหนึ่ง หรือนิโกะขวาก็ได้ ยังไงก็ได้อะ ถ้านิโกะจะเป็นก๊อปปี้เวนอมขึ้นมาอยู่ดีนะฮะ เอานิโกะย้ายได้ จริงด้วย turn เมื่อกี้เรานิโกะย้ายเข้ากลางได้ก่อนเล่นแบ็ควิโดวิโดไบ ผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้เราไปน้ำขวาไง ก็ซีไบโอทิ้งไว้ ชิวๆป่ะ Agony ตัวเท่าบ้านอะ2ใบเมื่อกี้ ไม่น่ามีอะไรยากใช่ไหม บอกผมดี เราเปิดก่อนอีก ผมไม่รู้ว่า combo เขาคืออะไรอะ แต่คิดว่าไหวอยู่ดีนะ เวนอมทางขวา30หน้าไปแล้ว
ชัยชนะ
โดนแล้ว Agony มา พิกเฮาส์เรียบร้อย combo เรามาแล้ว Agony เซมเบโอด Galactus หนู deck discard อีกแล้ว ตั้งแต่สคอนมานี่เราก็เจอ discard เยอะอยู่นะ โอ้โหโคตรแย่แย่มากแย่สุดแย่ที่สุดแย่แย่มากๆ นิโกะ Agony Agony เราโดนดึงอะดิ1 ใน 4ครับ1 ใน 4ขอไม่ใช่ Agony ก็พอตอนนี้ ที่เหลือค่อยว่ากัน ป้าบสวยครับ และ Symbiote สไปเดอร์แมนนะครับรวมร่างกับ Agony buff จากเลคเฮลลาสนี่เราได้ใช้ปะ ถ้าได้ใช้ Symbiote เราต้องเป็น13ถ้าไม่ได้ต้องเป็น11ใช่ไหม ใช่ แย่ละ เขาเล่นขวาว่ะ11เพราะไม่ได้ใช้เป็น ongoing นะ แล้วดึงนิโกะไปแล้วฮะจุดนี้ โหมือ อาราน่าฟอร์ดครับเพื่อบอกว่าเกตเว็บ โอกาส1 ใน 4ที่จะดึง Symbiote มันยากมากนายไม่ดึงหรอกใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราตัดได้ชิวๆ เกตเว็บไม่น่าทำร้ายเราขนาดนั้นนะฮะ โอกาสมันน้อยมากที่เกตเว็บจะดึง Symbiote สไปเดอร์แมนไป เพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน ที่ Symbiote เราจะโดนดึงเข้าขวาฮะ คอนะครับคอนบิงครับตัดสวอมครับ อย่างไง โอเค ที่เหลือก็คือ ผมต้องตัด แล้วกด Symbiote เรากดอาราน่าไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า ตัดลงไปไม่ติดถ้าเรากดอาราน่าปุ๊บ มันเข้าขวา Symbiote ไม่มีใครให้รวมปะ หรือว่ามันรวมได้วะ แต่ถ้ารวมได้มันระเบิดขวาไม่ได้เพราะว่านิโกะเรายืนอยู่ เราน่าจะกดอาราน่าไม่ได้นะ ตรงกลางเขาเล่นใครอ่ะ ไม่น่าจะไหวกับเราแค่สวอมใช่ไหม และใช่ครับผม เป็นเรื่องของคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ Galactus power 19คุกเข่า เรียบร้อย โอ้ เกือบไปนะเกตเว็บนะ เกตเว็บเล่นเอาขนลุกเลยนะ